กราบสบายดีปะลุง กราบสบายดี สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาหว่านแหปะลุงเอ้ย
มันในสงสัย
บ่าวต่ายเพิ่นกะจิกแหปะลุงเอ้ย
น้ำตื้นได้ตัวหนึ่ง นี่ปลาหยังบ่ เบิ่งบ่แม่นปลาข่อ น่าสิเป็นปลาสูดปลาหยังนี่แหละ ย่านหาก็บ่ทัน หาทัน งมเบิ่งก่อน เอ้า
มีแต่ปลาน้อยปะลุงเอ้ย นี่มีปะลุงเอ้ย ได้ปลาเก้งตัวหนึ่ง นี่ นี่ปะลุง ได้ปลาเก้งตัวหนึ่ง
พอดีงาม พอดีงามพี่น้องเอ้ย ไซส์ใหญ่เติบอยู่ ว่าแล้วก็ 4 เซนเนาะ ไซส์ 4-5 เซนพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งก็
บัดนี้บ่าวต่ายนี่ก็งมปะลุงเอ้ย
ของใหม่หลาย มันเป็นน้ำ งมเบิ่งเอา อุ้ย ดิ้นไปเลย รอด
รอดออก เพราะว่าแหเฮาห่างป่าลุงเอ้ย บ่แม่นแหถี่
รอดออกจากแหอีก
นี่ป่าลุง เห็นอยู่โตหนึ่งป่าลุงเอ้ย
ปลาอะไรเนี่ย ปลากระปุกพี่น้อง
ได้ปลากระปุกตัวหนึ่งป่าลุงเอ้ย นี่
เห็นปลาบ่อนพี่น้องเอ้ย ปลาหวานเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาหว่านแหยามแลงมื้อนี้ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว อุ้ย ปลาค่อ นี่ ปลาตอง ตองกับปลาค่อ เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ย ค่อก็บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาค่อน้อย เดี๋ยวเอาก่อน นี่ พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> แจ๋วเลยนี่ปลาตองกะ เอาใส่ก่อนเนาะ ปึ๊บ เข้าถุงไปก่อน เดี๋ยวมันจะดิ้นไปพี่น้องเอ้ย มัดมันก่อน งมอีกก่อนเนาะ งมหมองก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นปลาบ่อน จักสิแม่นปลาหยังดอกพี่น้อง แต่ว่าปลาข่อ นี่ เจออีกแล้ว นี่คือปลาอีหยังนอ นี่คือปลาอีหยังนอ โตเปๆ พี่น้อง โอ้ ปลากุ่ม กุ่มพี่น้อง นี่ ไซส์ใหญ่ๆ เลย สุดยอด นี่ อันนี้คือปลากุ่มเด้อพี่น้อง บ่แม่นปลาอันนั้นเนาะ บางคนเพิ่นว่าปลากินแลบ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ปลากุ่มบ้านเฮา เข้าถุงไปแล้วสองแต้ม มันแล้ว มันแล้วพี่น้อง มันแล้ว มันแล้วพี่น้อง ได้สองละ นั่น อีกแล้วพี่น้อง โอ้ รอบนี้ปลามีหนาม นี่ เจอแล้ว เหลืองเออเฮอ เหลืองเออเฮอพี่น้องครับ พี่น้องเอ๋ย เจออีกแล้ว เหลืองเออเฮอ นี่ โอ้โห ของแท้ ของแท้แท้วะ นี่พี่น้อง ของแท้แท้วะ เหลืองเออเฮอ สุดยอด เอากระสอบมองมานำเด้อ นั่นแหละ ใส่มองปลาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไม้ใกล้บ้านเฮานี่ มายามกับมันก็ง่าย มันใกล้ นี่ ได้แกงแล้วพี่น้องบาดนี้ โอ้ย ได้ไปซ่อนกับปลากด เจออีกแล้ว ปลาหยังว่ามื่นๆ กุมหัวไว้กู กุมหัวไว้อยู่ เฮ้ย เจอของแท้อีกแล้ว อื้อหือ เกือบไปแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบ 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 เกือบเจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องค่อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยบ่ได้ปลานี่ เงี่ยงมันมีพิษ มันปักแล้วเจ็บพี่น้องเอ้ย ปลากด อันตราย นี่ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง ของแท้แท้วะพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> สุดยอด ของแท้แท้วะ ไซส์สวยๆ พอดีแกงพี่น้อง จักปลาหยังบ่อนบักใหญ่ มันบ่แม่นปลาสูน แม่นปลาขาว แต่มันบ่อนอยู่ไกล มันว่ายบ่ถึงมัน มันไปไวอยู่ มันบ่อน มันไปโลด แม่ก็มานำพี่น้องเอ้ย นี่ ว้าวโธ่
สบายดีพี่น้อง
เด้ ปลากะ
ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
นี่ อุ้ย งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย
ส่ำกินเนาะ
พอดีแกง พอดีแกง มื้อแลง มานๆ อยู่เนาะทุกคน เอาเด้ ปลากดสอง ปลาค่อ
พี่น้อง
แล้วก็ปลาขาวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้เมือก่อนเนาะ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็สำว่าพาควรละพี่น้อง ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ลาไปก่อน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง